หมูทอดกระเทียม หมูนุ่มฉ่ำไม่แข็งกระด้าง ดูดูพี่น้องดูไอ้ยา น่ากินอย่างแรงนี่มาดูเลยว่าทำยังไงให้ได้หมูที่ฉ่ำนุ่มแบบนี้อันดับแรกมาดูในส่วนของหมู ก่อนที่จะมาหั่นเนี่ยก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ 30 นาที ถ้าหากว่าเราไปฟรีซไว้เนี่ยก็จะทำให้หั่นง่าย ก็หั่นไปเลย สำหรับหมูที่ใช้เนี่ยเป็นหมูส่วนสันนอก พี่บ่าวก็หั่นบางประมาณ 2 มิล พี่น้องก็ลับมีดให้คมๆนะ เอาละเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้หมูชิ้นบางๆแบบนี้ เดี๋ยวพี่บ่าวทำส่วนนี้เสร็จไปดูขั้นตอนต่อไป หั่นเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อมาพี่บ่าวจะหมักหมูก่อนนะเพื่อให้หมูนุ่ม ก็ใส่น้ำมันหอยลงไป2 ช้อน พี่บ่าวจะตวงด้วยช้อนแบบนี้นะพี่น้อง ทุกบ้านมีช้อนแบบนี้ ต่อมาก็คือว่าซอสผัด ใส่ไป1 ช้อน ซอสปรุงรสครึ่งช้อนก็พอ เดี๋ยวเราไปปรุงอีกซีอิ๊วดำหวานครึ่งช้อน พริกไทยป่นครึ่งช้อน น้ำตาลทรายครึ่งช้อน พี่บ่าวชอบไม่หวานมากผงปรุงรสพี่น้องใส่ได้ตามชอบ ทีนี้ก็คลุกส่วนผสม ให้เข้ากัน พอส่วนผสมเข้ากับเนื้อหมูอย่างดีแล้ว นี่ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่ไป3 ช้อนเลย เพราะยังไงเดี๋ยวเราไปทอดอยู่แล้ว ทีนี้ก็คลุกส่วนผสมนี้ น้ำมันพืชเนี่ยก็จะช่วยให้หมูเนี่ยมีความนุ่ม แล้วก็เวลาเราทำเสร็จ หมูจะไม่แข็งกระด้าง ส่วนพี่น้องที่ไม่กินหมูก็สามารถใช้ไก่แทนได้ทำแบบนี้ได้เลย ก็หมักแบบนี้ไว้สักครึ่งชั่วโมง ระหว่างนี้ก็ไปเตรียมอย่างอื่น ต่อมาก็เตรียมกระเทียม พี่บ่าวใช้เป็นกระเทียมไทยนะ ทีนี้ถ้าเปลือกเยอะเกินไปก็เอาออกได้ แล้วก็ที่มันเสียๆแบบนี้ ทีนี้ก็เอากระเทียมมา ประมาณ150 กรัมตำแบบหยาบๆ ก็ตำหยาบๆประมาณนี้พอ ก็ใส่เกลือไปสัก1/3 ช้อนชา ให้พอมีรสชาติ ทีนี้ใช้ได้ หมูกระเทียมนะก็กินคู่ไข่ดาว แนะนำว่าตอกไข่แยกมาก่อนนะพี่น้อง สุกมากน้อยตามต้องการ บ่าวก็เปลี่ยนน้ำมันใหม่นะ ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนจัดนะ ใส่กระเทียมลงไปเลย ช่วงของการทอดกระเทียมนะ ก็ใช้ไฟอ่อน แล้วก็ต้องคนแบบนี้ไปเป็นระยะเลย พอเริ่มเหลืองก็เอาขึ้นได้เลย ช่วงของการผัดกระเทียมนี้มันหอมพี่น้องเอาละ ได้เหลืองประมาณนี้ เอาขึ้นได้เลย ไปเทเลยพี่น้อง แนะนำว่าให้เราเทแบบนี้เลย ได้กระเทียมที่เหลืองพอดีนะพี่น้อง ก็เกลี่ยๆไม่เกิดการระบายความร้อน ละแบบนี้ ทีนี้น้ำมันนี้ก็ไปใช้ต่อเลย ใส่ลงไป ไม่ต้องโรยน้ำมันร้อนจัดนะก็หมูใส่ลงไปเลย พี่บ่าวก็จะใช้ประมาณ500 กรัม ก็ใช้วิธีการแบบรวนๆนะพี่น้อง ในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องใช้ไฟแรงขึ้นมาเลย ก็รวนๆพอหมูสุก ก็เกลี่ยน้ำมันไปด้านหนึ่ง ตักน้ำมันออก ประมาณนี้ ใช้ได้ ทีนี้ก็ชิมดูก่อน ส่วนผสมตอนแรกเกือบใช้ได้นะพี่น้องพี่บ่าวก็จะใส่น้ำมันหอยลงไป1 ช้อนแบบนี้ ซีอิ๊วดำหวาน อีกครึ่งช้อน น้ำปลา ใส่ไปครึ่งช้อนก็พอทีนี้เปิดไฟขึ้นมาเลย สีเริ่มไหม้ไหมพี่น้อง ด้านล่างก็จะมีความข้น ใส่กระเทียมลงไปบางส่วน ผัดพอเข้ากัน ปิดไฟได้เลย ไอ้ยาพี่น้องดู ความฉ่ำน่ากินไอ้ยา เสร็จเรียบร้อยจัดข้าวโชยมาตามด้วยไข่ดาวไอ้ยาจัดไป หมูเน้นๆพี่น้อง ดูความน่ากิน กระเทียมเจียว จัดไป เยอะตามชอบดูความน่ากินพี่น้อง จัดไป อร่อยสุดๆต่อมา ไข่ดาว ใครชอบไข่ดาวเยิ้มๆ ความน่ากิน พี่น้องไอ้ยามันหอมมากหมูมีความนุ่มรสชาติอร่อยกินแล้วไม่ฝืดก็หรือว่าถ้าบ้านพี่บ่าวบอกว่าไม่แค้นก็เป็นเมนูอร่อยที่ทำไม่ยากพี่น้องลองทำดูสำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง